Over Top Up เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะ คลิปนี้มาเปิดของฟรีนะครับผม ของฟรีก็คือ Showtime Young Star วี สอง นะครับผมเวอร์ชันสองเวอร์ชันแรกก็ยังอยู่นะเอาจริงเวอร์ชันแรกน่าโดนกว่าเวอร์ชันสองเยอะ แต่เวอร์ชันสองจะเน้นแบบกองกลางอะนะนะกองกลางกองหลังนะครับผมประมาณนั้นนะมีมีใครบ้างวะเนี่ย มีใครอ่ะ มีกวาดิโอกามาวิงกาฟันเดฟาร์ใช่เหรอฟันเดเฟนใช่หวะ นั่นของสเปอร์ชื่ออะไรวะฟันเดเฟนวะนะฮะเก้าแปดหมดเลยเก้าแปดหมดเลยชุดนี้ skill ก็ skill จะมีกามาวิงกากับกับกวาดิโอนะครับผมเปิดฟรีดีแล้วหนึ่งครั้ง ก็ feel แบบแจกเกลือแหละนะครับผม แต่รอบนี้อัปเดตรอบนี้เนี่ย มีโค้ช boost มาสองคน คนละสองสไตล์นะนะ คนหนึงจะได้สองสไตล์ที่ stat แปดแปดนะครับผมนะโอเคสตรอยโควิกเหรอสตรอยโควิกจะได้สองสไตล์เหมือนกันนะครับผม จะได้สองสไตล์นะจะได้สองสไตล์อืมแปดแปดสองสไตล์ก็ อืม ผมชอบครองบอลมากกว่าวะเอาจริงเล่นง่ายกว่านะพลังการยิงนะครับผมได้พลังการยิงนะ booster booster คือพลังการยิงนะครับผมโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยซื้อไปเล่นนะห้าร้อยก็ไม่แพงนะ ไม่แพงนะไม่แพง ก็ราคาเท่ากับพวกเป๊ปแต่เป๊ปหายไปแล้วว่ะเป๊ปหายไปแล้วว่ะนะแต่เก้าร้อยก็ก็ยังคุ้มนะถ้าเก้าร้อยถ้าเก้าร้อยซื้ออังกฤษดิคุ้มจัดนะแต่ก็ไอ้พวกไอ้แต่อันอันใหม่มันจะมีสองอันที่มันถนัดอะนะนะคือมันได้สองสไตล์เน้นๆสองสไตล์นะก็ประมาณนี้สำหรับทีนี้แหละนะฟีเจอร์เขียวก็เป็นคอสตาร์นะครับผมก็ตัวเก่ามาเล่าใหม่ ตัวถามารถเด็ดๆก็จะมีเอ่อมีซอนมีมูเซียล่าก็ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นะครับผมมาซะเยอะเชียร์เอ็นคอยสตาร์แต่ก็มีเปิดฟรีนะฟีเจอร์เขียวก็เล่นอีเวนต์เปิดได้นะถ้าใครขยัน โอเคอาทิตย์นี้ค่อนข้างเงียบนะครับผมนะมีให้เปิดเกลือฟรีหนึ่งครั้งนะครับผมมาเปิดเกลือฟรีหนึ่งครั้งสำหรับ Young Star วี สอง นะครับผมนะ Young Star วี สอง มันโอ้โหมันได้ยากเอาจริง มันได้ยากแต่ก็เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เป็นไปได้เหรอ ทีเดียว กวาดิโอด้วย ฮะ ทีเดียว โอ้โห โอกาสไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งครั้งจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่ะ และผมคือหนึ่งในนั้นน่ะ โอ้โห กวาดิโอ เฮ้ย ไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห เดี๋ยวนะ โคนามิ อันนี้มาแจกโดยเฉพาะเลยปะเนี่ย อันนี้มาแจกโดยเฉพาะเลยปะเนี่ย โคนามิ โอ้โห ของฟรี อู้แต่มัน โอ้โห แต่โอกาสมันได้ยากนะ โอกาสมันได้ยากมากเลยนะ เฮ้ย อะไรมืดๆอะ อะไรดำๆอะ <laughs> ได้ปะวะ เฮ้ย ทำไม ทำไมมันมืดๆอะ ตัวสามอะ ตัวสามทำไมมืดๆอะ ได้ปะวะ เฮ้ย มันเป็นไปได้วะ ทีเดียวได้เลย กูไม่อยากจะเชื่อ นะ แบ็กซ้าย โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้ พอดีเลยแหละผมว่า พอดีเป๊ะ นะ พอดีเป๊ะ บอกเลย พอดีเป๊ะ เตโอเหรอ เตโอก็ดีนะ เตโอก็ดีนะ นะ บอกเลยว่าพอดีเป๊ะ นะฮะ โอ้โห แล้วมันยืนหลังได้ และมี skill ด้วยนะครับผม เชี่ย บทจะมา แต่เป็นแบ็คที่เป็นสายเกมรับ ถือว่า ถือว่าเป็นแบ็คที่ผมชอบเลยนะ แบ็คสายเกมรับนะครับผม ยืนหลังได้ โอ้โห ที่ติด boost ก็จะมี เอ่อ โอ้ boost เกมรับ boost speed ต้น boost กระโดดนะครับผม โอ้โห เชื่อไม่อยากเชื่อ นะฮะ เชื่อได้ว่ะ ได้จริงด้วย กวาดิโอ โอ้โห นะ โอเค ก็ ไอดีเดียวน่าจะพอนะ ไอดีเดียวน่าจะพอ นะ ไอดีเดียวน่าจะพอ ไอดีสองปล่อยมันนะ ไอดีสองไม่น่าได้หรอก เชื่อดวงคือแบบ ดวงมันมาว่ะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับเปิดของฟรี ทีเดียวแม่งได้เลย กวาดิโอด้วย นะครับผม อือหือ ของจริงจัด นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's